เรามีสมมติฐานต่อมนุษย์ว่าอะไรยังไงนะครับเรามีสมมติฐานต่อมนุษย์ว่ามนุษย์เนี่ยพร้อมที่จะเกิดมาเป็นดาวโจรพร้อมที่จะทำเลวพร้อมที่จะไปติดยาเสพติดพร้อมที่จะไปทำดีไอ้ทำร้ายคนอื่นหรือมนุษย์จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีแนวโน้มที่จะทำดีอยู่แล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดมาจากเนื้อนาบุญมันเกิดมาจากบริบทมันเกิดมาจากสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เขาเป็นเช่นนั้นมาจากโครงสร้างสังคมมาจากโครงสร้างเศรษฐกิจมาจากโครงสร้างทางการเมืองที่บีบให้เขาเป็นเช่นนั้นผมสมผมมีสมมติฐานอย่างหลังครับถ้ามีสมมติฐานอย่างหลังเนี่ยฮะกระบวนการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยฮะคงไม่ใช่กระบวนการในการที่จะมุ่งเป้าไปที่ปัจเจกบุคคลหรือการไปทำลายทำร้ายหรือทำให้เขาดับสูญไปหรือหายไปจากสังคมนะครับท่านประธานแต่ต้องไปแก้ที่ต้นตอตรงนั้นฮะไปแก้ที่ตัวโครงสร้างไปแก้ที่ตรงนั้นนะครับดังนั้นมุมมองตรงนี้ฮะมันต้องมุมมองต้องแยกส่วนต้องละเอียดนะครับไม่ใช่ว่าประกาศสงครามแล้วก็มองอีกฝ่ายหนึ่งเป็นศัตรูแล้วต้องรบพุ่งให้ชนะชิงชัยให้ชนะให้ราบคาบไปอันนี้ผมคิดว่ายาเสพติด มันมีความละเอียดละออกว่านั้นและเราเดินมาไกลกว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับท่านประธานครับดังนั้นทางออกในการแก้ปัญหาเนี่ยฮะความรุนแรงอาจจะไม่ใช่ทางออกหนำซ้ำนะฮะอาจจะนำไปสู่ความรุนแรงพ่วงตามมาด้วยซ้ำก็คืออย่างน้อยที่สุดนะความรุนแรงในการกระทำต่อมนุษย์หนึ่งคนที่อาจจะพลั้งพลาดไปอาจจะเดินทางผิดพลาดไปความรุนแรงจากการที่จะฆ่าตัดตอนอีกสิ่งที่สำคัญที่สุดครับท่านประธานทางออกก็คือเรื่องของการเพิ่มนะฮะประสิทธิภาพในการดำเนินคดีได้ไหมหรือการที่จะให้การันตีว่าคนที่ทำผิด ก็จะต้องถูกลงโทษหรือถูกดำเนินคดีอย่างแน่นอนนะฮะไม่ใช่มีช่องทางรูรูรั่วเขาเปรียบเทียบกับว่ากฎหมายนะฮะท่านประธานก็เหมือนเหมือนใยแมงมุมนะฮะพอถ้าหากว่ามีคนที่มีความแข็งแข็งแรงเนี่ยก็สามารถที่จะหลุดรอดจากรูตาข่ายรูใยแมงมุมได้เนี่ยฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะหรือแม้กระทั่งเพิ่มนะฮะโอกาสที่จะถูกลงโทษนะฮะต้นทุนที่จะถูกคาดหมายได้นะครับผมคิดว่าอันเนี้ยมันจะทำให้เกิดการแก้ปัญหา